เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องนะฮะ มื้อนี้เฮาประกอบตู้ฟักไข่นะครับ เช้านี้สองตู้นะครับ รุ่น 60 ฟอง ฝาบนนี่ฮะ กำลังเทสระบบอยู่นะครับ แล้วกะ 60 ฟองฝาหน้านะครับ อีกตู้หนึ่ง เช้านี้เฮาประกอบได้สองตู้ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะมีภารกิจนะครับ ไปธุระนะครับ ข้างนอกบ้านสักหน่อยนะฮะ นี่ครับ เราก็เลยประกอบได้แค่สองตู้นะครับ นี่ฮะ กำลังเทสระบบอยู่นะครับ <coughs> อันนี้เป็นรุ่น 60 ฟองฝาบนนะครับ นี่ฮะ เปิดด้านบนแบบนี้นะครับ นี่ฮะ รุ่นนี้ก็มีติดคอกติดฟาร์มไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยนะครับ ในการฟักไข่นะครับ เผื่อมีปัญหาเรื่องไก่บ่ฟัก ฝนตกนะครับ ไก่จิกไข่นะครับ เนี่ยก็ตู้ฟักก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มักในการเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงนก เลี้ยงห่านนะครับ ก็นาคาฟาร์มสกลนครก็ขอเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่สนใจตู้ฟักไข่นะครับ รุ่นข้างบนนี่ 60 ฟองฝาบนนะครับ โอน 950 นะครับ ปลายทาง 999 นะครับ ส่วน 60 ฟองฝาหน้าตัวล่างนะครับ ตัวนี้โอน 1,190 นะครับ เก็บเงินปลายทาง 1,250 บาทนะครับ สำหรับคนที่สนใจก็สอบถามนะครับ หรือทักเข้ามานะครับ โทรเข้ามาก็ได้นะครับ เรายินดีบริการ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามซื่อๆก็ได้นะครับ บ่ได้ บ่ซื้อบ่ขายกะบ่ว่านะครับ ก็ขอให้โทรมาปรึกษากันก่อนนะครับ สิ่งใดที่สามารถที่จะตอบได้นะครับ ก็จะทางผมก็จะตอบให้นะครับ ลูกค้าทุกคนนะครับ จะสอบถามเข้ามาด้วยครับเด้อ สนใจตู้ฟักไข่นาคาฟาร์มสกลนครนะครับ ยินดีบริการทุกท่านนะครับ